แมท ภรนีย์สุดสะเทือน ฟาดข่าวชาวเน็ตมีเงินเชิญค่ะ หลังจากเปรียบเปรียบเทียบกับแอฟทักษอร ดูเปรียบเทียบเทียบมาหลายปี
ตัวมันมาแม่งน่ากลัวเกินไอ้เหี้ยมันดักอยู่ในป่าแรกๆไงไอ้เหี้ยแม่งสามสี่ตัวสามสี่ตัวอยู่นั่นเว้ย
ต้องบอกเลยว่า ชีวิตก็ยังคงแฮปปี้และมีความสุขไม่น้อยสำหรับนางเอกสาวแมท ภรนีย์ที่ทางด้านหายไปจากวงการไปสักพัก
เมดแม่งมันเติมไม่ทันนะ
ล่าสุดสาวแมท
ถ้าอย่างนั้นมันต้องอยู่เลนกันนะดีที่สุดอะ
ภรณีย์นั้นก็ได้ ลงจุดที่จะทนฟาดชาวเน็ตมีเงินเชิญค่ะ หลังจากถูกเปรียบเทียบกับแอฟทักษอรที่มานานกว่าหลายปี เรียกได้ว่าคงเป็นบุคคลที่ไม่มีความไม่มีผู้ที่คนจำนวนมากในความสนใจในการกรณีอย่างแม็กกรณีอย่างแมท ภรณีย์ธงไทยที่ได้ออกมาเปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกับหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ หรือเหมือนว่าหลังจากนี้เจ้าตัวก็ได้เปิดตัวก็ได้โดนกระแสกระแสพากันวิจารณ์หนักอย่างสังคมอย่างหนักเลย และล่าสุดแมท ภรณีย์ก็นั้นก็ได้สุดจะทนฟาดกับชาวเน็ตเตรียมฟ้องอีกครั้งหลัง